ช่วงนี้ก็อากาศเริ่มหนาวแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับโอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผม Shiro Kung เรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับนะเข้ามาดูกดไลค์ยังฝากกดไลค์ก่อนนะครับคลิปนี้ผมขอ100ไลค์ผมก็ชื่นใจแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยก็ได้นะโอเคนะครับก็เดี๋ยวในวันนี้นะครับผมจะมาลองอันนี้ดูนะครับแต่ก่อนจะลองนะครับนั่นคือ Blox Fruits เนี่ยมันใกล้จะอัปเดตแล้วนะครับแล้วผมก็ได้ดู sneak peek ได้ดูอะไรเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับแล้วไม่ใช่ว่าไม่ได้ดูนะ ก็เดี๋ยวรอดูว่ามันจะอัปเดตกันตอนไหนนะครับผมนะ ก็รอผลมังกรอยู่เช่นกันนะครับรอจนมันตื่นจนไม่รู้มันจะตื่นยังไงแล้วเนี่ยนะครับแล้วแม่งกูจะตื่นก่อนหรือเปล่าหรือมันจะตื่นก่อนก็ไม่รู้นะครับโอเคก็นะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยผมจะเอานี้ไปลองนะเป็นรหัสของพี่เจมของผมอีกแล้วนะครับพี่เจมชิริวนะก็ยืมรหัสของพี่แกมานะครับนะซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะลองเอาดาบ Rengoku ที่ต้องบอกว่า Rengoku ที่โคตรเบาว่าเบาที่สุด <coughs> เลยก็ว่าได้นะครับแล้วเป็นการ enchant นะก็คือสิ่งที่พี่แกได้มาก็จะเป็นCurse of Thief นะก็คืออันนี้น่ะจะเป็นการแบบว่าคือมันจะแบบเขาเรียกว่าอะไรวะยิ่งฆ่าใช่ป่ะมันก็จะยิ่งแบบว่าได้โอกาส drop แบบดีขึ้นใช่ป่ะพี่ประมาณเนี้ย
ใช่
ใช่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าอันนี้
จะเป็น curse ฟาร์มอ่ะ
อันนี้ไม่สำคัญสำหรับการ PVP อะไรมันเป็นสายฟาร์มนะครับแต่ว่า ไอเนี้ยที่สำคัญนะครับคือ Unreal นะครับนะ cooldown เนี่ย 20% นะครับแต่ว่า damage จะเสียไป 15% แล้วทุกคนคิดดูนะครับ Rengoku เมื่อก่อนเนี่ยเป็นดาบที่แรงอันดับ2ต้นๆของ Blox Fruits รองจากแค่เซเบอร์นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย Rengoku เนี่ยมันโดน nerf ไปเยอะมากนะครับโดนไป nerf ค่อนข้างเยอะเลยเรื่อง damage นะครับจนตอนนี้มันเบากว่า fox lamp เบากว่าหลายๆดาบแล้วนะครับแล้วเราคิดดูดินะครับเจอ enchant อันนี้เข้าไปอ่ะลด damage ไปอีก 15% น่ะแม่งเบายิ่งกว่าเดิมอีกนะครับนะแต่ข้อดีคือไออันเนี้ยนะครับนะได้ cooldown 20% แล้วก็มี cooldown อีก 9% รวมกันเป็น 29% นะครับนะตอนนี้คือ Rengoku เนี่ยของพี่เจมส์นะอันนี้นะครับนะ cooldown ไวมากนะครับ 29% นะครับ แล้วยิ่งผมใส่กับแว่นโดฟาก็บวกลด cooldown ไปอีก 8% นะครับซึ่งมันจะมีอย่างอื่นอีกเป็นผ้าคลุมนะอย่างเนี่ยแต่ว่าผมไม่ได้ใส่มานะครับมันก็จะลด cooldown เยอะกว่านี้แต่ผมส่วนตัวผมเลือกเล่นแว่นโดฟานะครับประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวลองดู skill นะ นี่ดู skill ครับนะเห็นไหมโอ้ยลดไวมากครับทุกคนดูดิเฮ้ยไวอยู่นะเห็นปะ ไม่กี่วิเองนะครับ
สายสแปมมาจิโร่
skill Z เนี่ยเล่นสแปมได้เลย
มันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้เบาน่าเกลียดนะมันสแปมแป๊บเดียวอะก็ตายแล้ว
นะครับ ใช่ครับถึงจะ damage เบาแต่ว่าโอ้บอกเลยว่า เนี่ยใช้ได้อีกละนะครับเนี่ยหายใจหายคอแป๊บเดียวเนี่ยกลับมาเดี๋ยวก็ใช้ได้อีกเนี่ยใช้ได้อีกละนะครับเห็นไหม นี่แหละดีตรงนี้แหละนะครับคือต่อให้ damage จะเบาเบาเบาครับแต่ว่าก็ยังพอที่จะสแปมได้นะจ๊ะเดี๋ยวนี้ผมจะลองไปดูว่าถ้าเกิดผมเอา Rengoku อันนี้ไปเล่นน่ะมันจะ ดีไหมนะครับ Rengoku enchant แบบว่า damage มันน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็เดี๋ยวเราจะลองเอาไปเล่นกันดูนะถ้าเกิดผมว่ามันน่าจะมีหงุดหงิดบ้างแหละเรื่องแบบว่าการแบบปิด damage ไม่ได้บางครั้งอะเพราะว่ามัน อย่างว่านะต่อให้มันจะลด damage เนี่ยนะครับแล้วแต่ว่าถ้าเกิดมันฆ่าไม่ได้แล้วแบบศัตรูแม่งหนีได้ยังก็หัวร้อนอยู่ดีนะครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวเราไปดูกันรับชมพร้อมกันได้เลยครับผมแต่ก่อนจะไปเนี่ยก็ฝากร้าน Maru Shop แล้วก็อย่าลืมกด Like กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปลุยกัน
โอ้ อยากได้ผลเสือดาวทำยังไงดี Robux ก็หมดอีก โอ้แม่ง
อ้าววันได้นายกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่หรือไม่เราขอแนะนำร้าน Maru Shop มีบริการเติม Robux เริ่มต้นเพียง170 บาทนอกจากนี้ยังมีพรีเมียมเติมได้อีก 10% นะเหมาฟาร์มเวลตั้งแต่เวล1ถึง 2,400 ได้โปรโมชั่นแถม3หมัด V2 และดาบสุ่มมีบริการรับทำหมัด V2 ทุกหมัดราคาถูกด้วยและมีจำหน่ายไก่ตาเริ่มต้นที่99 บาทนะครับผม
เฮ้ยมีข้างนอก
เฮ้ยเซิร์ฟนี้ผมว่ามีว่ะนะครับเพราะฉะนั้นลุยเลยแล้วกันมาอย่าได้เสียเวลาเฮ้ย เผ่าสกายเปียด้วยโอ้โห เฮ้ยแต่ว่าเราตอนกลางคืนครับเราอย่ากลัวเอาไปดิ นี่ไงเราตอนกลางคืนครับเผ่ากูลเราอย่าได้กลัวไป ขึ้นไว้ขึ้นไว้ขึ้นไว้เฮ้ยอุ้ยอุ้ยน้ำแข็งนี่หว่าไอ้เหี้ยโคตรไอ้น่ากลัวครับอุ้ยน้ำแข็งสกายเปียน่ากลัวน่ะไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบโดนแล้วเมื่อกี้เอาจะจับปึ๊บหลบเฮ้ยปุ๊บปุ๊บ นี่ไงแล้วก็เอาไปอีกป้าบหนึ่งทีโอ้ damage มันเบาอ่ะทุกคนดูดิแค่ damage มันเบามากเลยอ่ะแล้วใครมันยิงอ่ะจิ้วจิ้วจิ้วตามหลังวะ เฮ้ยมันวิ่งเร็วยังวะ เฮ้ยชิบหายละ เฮ้ยอย่าอุ้ยอุ้ยอย่าแช่นะกูกลัวโดนแช่มากเลยแล้วใครมันยิงอะไรข้างบนวะเนี่ย นี่ไง ตายไหมตายครับสวยได้มาหนึ่งคิวโอ้โหน่ากลัวครับอันนี้สกายเปีย <laughs> กูตามเลยนี่ไง แล้วขออนุญาตดูด2ต่อนะครับโดนด้วยแล้วนี่ไงอุ้ย skill ดาบมาแล้ว ก็ลืมไปว่ามัน cooldown เร็วกูว่าใช้ skill หมัดทำไมวะนานหลบไงแล้วหลบเราหลบครับ อะไรเยอะจะลัดมันจะมีคนจ้องจะลัดผมเอ้ยเอ้ยเอ้ยใช้ได้อยู่ยังตายนะถึง damage
เห็นไหมมันไม่ได้เบาขนาดนั้นมันก็แรง
มันได้เบาขนาดนั้นนี่หว่าพี่มันยังตายอยู่
แค่15%
ใช่ 15%
ไม่ถึง 15ด้วยซ้ำเพราะว่าแว่นมันบวก damage ขึ้นอีก
ใช่มีแบนบวก damage ไงแล้ว โอ้ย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 มาขออนุญาตเปิดเลยแล้วกัน เฮ้ยยังไง ยังไงมานี่ เฮ้ยนี่ไงเท้ามาแล้วนะครับ skill ดาบ ตายเอ้ยยังพอ burn ตายอยู่นะครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้มาว่ะเอ้ย Dragon Hidden ว่ะเฮ้ย ยังไงเดี๋ยวมีดูเชิงเว้ย แล้วปุ๊บปั๊บมือโอ้โหเปิดปีเคนเป็นนะทุกคน แค่เปิดปีเคน เมมอยู่ใครอธิบายว่าถ้าเปิดปีเคนเนี่ยมันจะทำให้ damage Rengoku เนี่ยลดไปค่อนข้างเยอะนะครับ จากต่อให้ตัดเคนก็จริงนะแต่ว่า damage จะเข้าแค่ 1,500 อะไรพวกนี้นะครับมันไม่คุ้มเท่าไหร่ แต่ถ้าสแปมเรื่อยๆเคนโอกาสหายเยอะ มันขึ้นอะไรของมันเยอะแยะเยอะแยะวะฮะนี่ไงเยอะแยะขึ้นอะไรเยอะแยะ อุ้ยโอ้โห skill ออกช้าเอ้ยค้างจังหวะค้าง เอ้ามันออกเกมไอ้เหี้ย เอ้าเฮ้ยชิบหายละ โอ้เดี๋ยว อะไรวะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันเยอะอะไรขนาดนี้มามึงเข้ามามึงเข้ามาดิมึงเข้ามาไม่เข้าเหรออุ้ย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 เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วมันเข้าแล้ว เฮ้ยพี่เหมือนมันลุมผมปะวะ
กดแท็บเยอะแล้วกดแท็บเยอะแล้ว
นี่ไงแล้วกูดู2ต่อด้วยไม่ให้ไปไหนโอ้โหชิบหายละ
ปาบอลได้นะปาบอล
อ๋อเออว่ะมีมาลิน 30M พี่ไอ้เชี่ย
ได้ได้เข้าไป
โอ้โห โอ้โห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  ชิบหายละกูจะตายจริงกูจะตายจริง แล้วเล่นโอ้โหเหี้ยแม่งมาลินลุมกระทืบกู ไอ้เหี้ยเราขึ้นไม่ได้ชิบหายละขึ้นไม่ได้ครับ
มาแล้วเชื่อมาแล้ว
โอ้คาบูชากดน้ำกูไอ้เหี้ยไอ้สัตว์โคตรส้นตีนส้นตีนจริงไอ้สัตว์ลุมกูเหรอได้ ไอ้สัตว์มาดิวะ พี่เจมส์หน้า safe zone พี่เจมส์ พี่เจมส์พี่ไอ้เหี้ย อู้ผมเกือบตายเกือบตายแล้วพี่ไอ้สัตว์มานี่ดิ นี่ไงกูตีไป เอาเข่าโอ้ฮะกูตายเลยเหรอไอ้เหี้ย
ไม่เชื่อผมท้าต่อย
ไม่ใช่พี่ผมโดนไอ้นี่บิเซนโตไอ้สัตว์
ไม่โซ่แหละ
ไอ้ 30M ไอ้เหี้ยหลายครั้งหลายคราวแล้วมึงอ่ะมานี่ดิ อ๋อมาลิน3ตัวนี่หว่าไอ้สัตว์ ตายหนึ่ง
ไป
เฮ้ยมันดูดนานเลยว่ะเฮ้ย มาดิมามึงมา สัตว์เอาผลพาก่อนก็ได้ว่าเหี้ยเอาง่ายๆหน่อยมาพี่เจมส์ล็อกได้
ล็อกล็อกล็อก
ล็อกต่อ เกือบตายสัตว์
ตาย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 ยี่ไอ้30 ล้านตาย
โอเคสวยพี่สวยสวยไอ้สัตว์มึงมาดิ ทีมเวิร์กมึงจะสู้อะไรกูได้วะฮะ เอามาอีกมา
ตายตายตาย
โอเคพี่
เข้าประตูเข้าประตูมาเชโร่เข้าประตูมา
ไม่เดี๋ยวผมโอ้โหเนี่ย ขัดแล้วพี่นี่ไงเจ็บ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 
เจ็บเจ็บเจ็บ
โดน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 พี่เจมมันหนีมันหนี
โอเค
เฮ้ยโอ้โหโซ่อีกตัวได้ไม่โดนไอสัตว์เกือบละตาม
โดนโดนโดนเฮ้ย
เฮ้ยเฮียมันปล่อย เฮียแม่งว้าแม่งว้าแม่งโซหนีแม่งโซหนี
โอ้โหมนุษย์ เข้าประตูเข้าประตู
โอเคเดี๋ยวผมรอปลาบอลดักข้างนอก
ออกไปแล้วมันจะออกไปแล้วโห
ผมดูดผมเฮ้ย
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
เฮียมันออกไปแล้วว่ะไม่ทัน
ออกไปแล้วออกไปแล้วจะตาย
อุ้ยเฮียผมตายไอสัตว์โดนแม่งสวน
ใช่ทีเดียวมันแรงมนุษย์อ่ะ
แม่งเผ่ามนุษย์ไอ้เหี้ยสวนทีเดียวตายเลย เอ้ยโอ้โหไม่ทัน แม่งเหมือนมันมีเซนส์รู้ว่าเฮ้ยพี่มันดูผม อู้โอ้โห
แล้ว
เฮ้ยกูโดนใครฆ่า
เป็นคนรัดอยู่เหมือนกัน
ไอ้เหี้ยมีคนรัดกูอีกแล้วไอ้สัตว์อ๋อมีคนมาช่วยนี่หว่า ได้อะมึงอยากช่วยก็ได้ใช่ป่ะไอ้สัตว์มาอุ้ย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอ้ผมเอาไม่ทันว่ะพี่ พี่เจมส์
เข้าประตูแล้วเข้าประตูแล้ว
โอเค ผมอยากบอกพี่ว่าไม่ต้องเอาเข้าประตูก็ได้พี่
มันจะออกไปแล้วเชื่อมันออกแล้ว
โอ้ไม่ทันว่ะพี่ผม
ออกแล้วออกแล้ว
skill ผม cooldown หมดเลย พี่เจมส์ผมดูดโดนดูดโดนดูดโดน
ไม่ทันไม่ทันที่ผมจะไปรู้ทำมันได้
โหเจ็บมากพี่เจมส์ ดูเฮ้ยตัวโดน
ล็อกโดนล็อกโดน
ล็อกต่อเฮ้ยไม่หลุดเฮ้ยไม่ตายวะ
เปิดเคนไม่เปิดเคนไม่เปิดเคน
อ๋อเบิร์ดเคนอุ้ยพี่ผมโดนแช่ข้างล่างพี่เจมส์
กูไม่ได้
ชิบหายละกูโดนอีกแล้วอุ้ยหลบได้
เปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้วเปิดประตู
สวยสวยพี่ เดี๋ยวผมปาบอลรวบเอ้ยไอ้นี่มันจะมาหาผมไม่หวั่นพี่ผมไม่หวั่นผมบอกเลยมาลีนนี่เยอะจริงๆนะไอ้เหี้ย ดูดกูเหรอจะดูดกูเหรอหึ
โดนโดน ตายตายตาย ไอ้ที่เก้าล้านตาย
สวยพี่
ไอ้แทบบอกจะตายแล้วเหรอ
ผมเปิดพอตื่นได้โอ้โหเดี๋ยวผมจะตายว่ะเยี่ยมอยู่ไหน
ไอ้บอกตายไอ้บอกตาย
เฮียพี่เอ้ยตัวนี้ อุ้ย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 เฮียไอสัตว์ ไปโดนดาบคู่เกือบตายพี่เจมส์ผมดูแล้วดู 3M แล้ว
โดน
พี่เจมส์ตรงนี้
พี่ตีคนนึงอยู่
อุ้ยจะตายแล้ว 3M จะตาย
ตายตายตาย
เออสวยพี่ไอสัตว์มาอย่าให้กูเปิดพอตื่นบ้างไอ้เฮีย ลืมตัวหรือเฮีย
ตาย
เอ้ยโอ้โหพี่เอาหมดเลยว่ะเฮ้ย
นี่กูเพิ่งกลับมาเล่นนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยพี่เจมส์เอาหมดเลยอ่ะไอ้สัตว์เอ้ย มีตัวไล่ผมมันจะเอาผม
เข้าประตูแล้ว
เฮียพี่เดี๋ยวผมรอดักหน้าประตูให้
กำลังอยู่
เฮ้ยเอ้าผมเผลอเข้ามา เฮ้ยผมเอา นี่ไงตายไอ้สัตว์
ตายสวยครับเอา
เฮ้ยมีตัวดักหน้าประตูผมดูแล้ว
โอเค
ตาย นู่นเฮ้ยอุ้ยชิบหายละอุ้ยอุ้ยเกือบตายไอ้สัตว์อะไรอุ้ยมันตาม
อยู่ไหนอยู่ไหนไม่มองไม่เห็น
พี่ นี่พี่เฮียมันแม่งตามผม
ตามอยู่ตาม
เฮ้ยดูดโดน
โดนโดนโดน
อุ้ยผมจะตายว่ะไอสัตว์กูจะตาย
พี่มาพูดแล้วพี่มาเอามันเข้าประตูแล้วหนีไปกันเลยหนีไปหนีไป
โอเคผมหนีอยู่
เดี๋ยวตายไปเมื่อกี้เนี่ย
พี่เอ็ม 3M ผมฆ่า 3M ได้ ฮะไอสัตว์โคตรแรงไอเหี้ยวิเซนโตปาดกูที
แรงแรง
แม่งโคตรแรงเลยพี่เจมไอเหี้ยเดี๋ยวผมเล่นสายฟ้าละ
พี่ชอบมนุษย์ได้
พี่เจมมันว้ามดูผมอีกละ โอ้โหไอสัตว์
พี่โดน
วิ่งไม่ได้ว่ะ
ไม่ตาย พี่ไม่ตายไม่เป็นไร
ผมถึงก่อนเนี่ยแล้วกูถึงก่อนไอสัตว์
สวยแล้วก็
เฮ้ยขอเกตนิดเดียว
แตก
พี่เจมผมไม่เกตว่ะ
ไม่เป็นไรพี่ตายแล้วพี่ตายแล้วพี่ตาย
เหี้ยละ นั่นแหละไอสัตว์กูขอนิดเดียวเจมส์รีบบอกนะผมปาบอลให้
เดี๋ยวพี่บอกพี่จะออกแล้วจะออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เฮ้ยผมตายว่ะพี่ไอเหี้ยมันฆ่าผมไอสัตว์ไอเหี้ยเผ่ามนุษย์แม่งมันบีเซนโตแม่งแรงมากเลยว่ะ
เดี๋ยว พี่โดน3-1อ่ะล็อกโอ้โห
ผมมาละ
โอ้โห เยอะดีนะเข่งกูหนา
นี่ไงเจ็บเจ็บเจ็บมีตัวเจ็บ
จะตาย จะตายหนึ่งอ่ะเจ็บหนึ่งอ่ะเจ็บหนักเลยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้โดน 3M โดนเฮ้ยมันเปิดพอตื่นพี่
เปิดไม่ได้ไงประเด็นอ่ะนิดเดียว
เฮียกูเสียวแม่งดูดว่ะ ตอนนี้ปิดเคนเล่นเลยพี่เจมันดูผมแล้ว
ชิบหายแล้วพี่บัคพี่บัค
ชิบหายละ
มาแล้วพี่มาแล้วพี่กลับมาคาเฟ่ละ
เออผมเปิดประตูเฮ้ยผมเปิดพอตื่นแล้ว พี่เจมตัวนี้โดน
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้พี่อยู่คาเฟ่อยู่วิ่งไม่ถึง
ตาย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 มีตัวตายผมปาบอลเมื่อกี้สละชีพเลยอะไอ้เฮียโคตรนัวไอ้สัตว์
พี่บินโคตรแรงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย 3M โดน ตายไอ้สัตว์นี่ไงเฮีย แล้วกูเล่นสายฟ้าจริงได้รอบเนี้ยมา
ล็อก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  ตายตาย
ตายนี่ไงสัตว์ 30M ตาบอล ตายเรียบร้อยพี่
สวยจ้าสวยจ้า
ไอสัตว์มาอย่าให้กูเล่นสายฟ้าไอ้เหี้ย โดนพี่
ล็อกล็อกล็อกตาย
ตาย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 ไอสัตว์นี่ไงเจอ combo teamwork ไอ้เหี้ย
มาดิ มาดิสัตว์
โดนพี่
ล็อกต่อล็อกต่อ
ผมก็ล็อกต่อเหมือนกัน
ตาย
ตายเรียบร้อยสัตว์โดนไอ้เหี้ย
มาดิสัตว์มาสองอ่ะเออ
ไหนมึงเอาอีกไหมเอาอีกไหม ได้เอาอีกก็ได้มาดิมากูเรื่อยๆมาไอสัตว์โอ้โหเซิร์ฟหน่วงงี้โอ้โหแม่งของชอบเลยเฮ้ย 3M ตายพี่เอ้ยไม่ตายไม่ตายเฮ้ยพี่เจมส์
เละไอ้นี่
3M โดน
โอเค
ไอ้เหี้ยไป เฮ้ยไปไหนเฮ้ย
โดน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  ตายบอล
โดนเรียบร้อยนี่ไงตาย 30M ไอ้สัตว์ต่อ combo ไอ้เหี้ยมาดิ
สวยสวยสัตว์เออ
นี่ไงกูเปิดประเดิมกับผลหมีก่อนเลยมา ขออนุญาตค่า 13M นะครับเรียบร้อยพี่ระวังมันเผาตื่นมันในนี่แล้วกัน
พี่ save อยู่พี่ไม่ให้มันเปิดอยู่
ครับ
หนีพูดไปแล้วเอาไม่เอาพี่วะ พี่บอสไม่ช่วยแล้ว
อุ้ย เฮ้ยแล้วมันเคนมันโอ้โหเคนมันหนาจังวะ
เออ
ตายเถอะโอ้โหเกือบจะหงุดหงิดแล้ว Rengoku ปิด damage ไม่ได้
นี่ไอ้13นั้นจะแตกตายเอ้ยไม่ตาย
ตาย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 
โอเคต่อ
นี่ไงกูฆ่า2เบิ้ลเลยสัตว์แล้วกูเกตด้วยมา
โอ้ยไอ้เหี้ยดีนะดีนะพี่เปิดเคนจังหวะสุดท้ายไอ้เหี้ยรอด
มากูเปิดเกตแล้วเฮ้ยผลมังกรมาเอาต่อเนี่ยมาพี่เจมส์ผมขอนะตัวนี้
เอาเดี๋ยว
เอาคืนให้พี่เจมส์ด้วยนี่ไงแล้วฟาบฟาบเฮ้ยไม่ตายว่ะ เนี่ยแล้วตามติดชีวิตตายเรียบร้อยเฮ้ย
เอ้สองดาวไปสองดาวไป เออ
มาดิวะปึ๊บ เฮ้ย ต้องโดนแล้วล่ะ ต้องโดนแล้วต้องตายแล้วเรียบร้อยเฮ้ย skill cooldown โคตรเร็วทุกคนดูดิผมใช้หมัดแค่แป๊บเดียวแม่ง cooldown กลับมาแล้วเนี่ย Rengoku น่ะ นี่ไงโอ้โหแล้วปิด damage ไม่ได้ทุกคนดูดิแม่งมีจังหวะงุนงิดอีกแล้วอ่ะปิด damage ไม่ได้ เสียใจว่ะเนี่ยแต่ว่าใช้อย่างอื่นปิด damage แทนนะครับ
เฮ้ยโปไอ้เหี้ย
เฮ้ยโปเหรอ
หรือเปล่าเออมันต่อยรัว
เอ้ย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 อย่างงี้ไม่ได้ละเอ้ยไอ้เหี้ยกูตายสัส
โปไอ้สัตว์โปไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยดีนะผมไม่เสียไอ้สัส
ไอ้เหี้ยก็ว่าอยู่เสียงอะไรดังปื้อปื้อ
ไอ้เหี้ยถ้าเสียนี่กูร้อนเลยเนี่ยแม่ง
พี่ว้าไปนู่นแล้วว้าไปลาวะแลมบิดแล้ว
โปเหรอไอ้นี่โปปะเนี่ย
โป
เฮ้ยโปโปโปโอ้โหเคนกูหายรัวเคนกูหายรัวไอ้สัสโอ้โห เฮ้ยมันเปิดพอตื่นพี่ไอ้เหี้ย
ไม่พี่หนีมาลาวาไอ้เหี้ยพี่ไม่
ไอ้สัส แม่งไล่แม่งไล่แม่งไล่พี่เจมส์แม่งไล่ผมไอ้เหี้ย
ไม่ได้
พี่เจมส์กลับมาคาเฟ่มันลุมผมไอ้เหี้ย
ไม่ ไอ้เหี้ย กูดาวสกิลอยู่
ไอ้เหี้ยโอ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 ้ยพี่เจมส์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 
ไหนไหน
พี่เจมส์อยู่นี่อยู่นี่
ลงมาลงมา
ไอ้สัตว์แม่งโปรแม่งโปรเหี้ยแม่งโปรไอ้สัตว์กูเจอโปรอีกแล้วเนี่ยแล้วกูอุ๊ย combo ไม่ได้มันเล่นอ๋อเล่นบาร์กี้ไอ้สัตว์มีบาร์กี้ด้วยพี่
โหเจ็บ อันนี้นี่พอตื่นมันไล่พี่ไว้วีสี่เนี่ยโปรเนี่ยไอ้โปรไอ้ที่นี่โปร
โปรเหี้ยเนี่ยโปรพี่
มาเลยครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้เจมไอ้โปโดนไอ้โปโดนไอ้โป
กูหนีครับ เฮ้ย
โดน
พี่เหลือ2,000
เฮ้ยกูตายเหี้ย เฮ้ยกูเสียจนได้ไอ้สัตว์โป
มันต่อยแรงอย่าไปยุ่งกับมันปล่อยมันอย่าไปยุ่งกับมัน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยต่อยแรงเกินเดินผ่านเกือบเดินผ่านคือตายอ่ะ
ต้องลุมมันอย่างเดียวเฮ้ยแม่งพิมพ์ easy นะพี่ต้องลุมอย่างเดียวเลยเว้ยไอ้โปอ่ะ
เออ
พี่เจมเอาดิเดี๋ยวผมล็อกให้พี่เจมผมล็อกอุ้ยล็อกไม่โดนว่ะ
อ๋อเดี๋ยวเรามา
เฮ้ยพี่เจมไอ้โปตายแล้ว
เพลงนี้จะ
ไอ้นี่ไง easy พ่อเหรอไอ้ควายเหี้ยโง่ไอ้สัตว์โปมึงอ่ะ
ถอยตายตาย บางทีเหรอ
เออบาร์กี้ โอ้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 โหมาไอ้สัตว์กูเปิดบ้างนะ
เอ้ย กูโดนต่อยตาย
ไอ้โปตายพี่นี่ไงโง่ไอ้เหี้ยโปอ่ะมึงอ่ะ
พี่โดนโปรต่อยไม่เสียค่าหัวไปอยู่นะ
นี่ไงตายอีกไอ้สัตว์ โปอ่ะมึงอ่ะนี่กูด่าอะไรไอ้สัตว์ easy hack ไอ้ควายไหนมึงเอามาดิ กูอยากเจอไอ้โปอ่ะไอ้โปมาดิ นี่ไงเอาโปตายเอาไอ้เหี้ยโปควายตายไอ้สัตว์
ไอ้บักกี้จะตายน่ะเจ็บน่ะ
ไหนบาร์กี้มานี่ดิ
ตาย
นี่ไงตายสัตว์ อะไรของมึงโป อะไร
นี่โป
โปทำอะไร ไอ้เหี้ยโปก็มีปัญญาแค่นี้เหรอวะไอ้สัตว์อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับโอ้โหแม่งคลิปนี้โคตรมันเลยครับคือข้อเสียผมเห็นหลายอย่างเลยเว้ย
โปไอ้ นี่
Rengoku อ่ะนะครับเรื่องการเล่นหรือว่าเนี้ยมัน ถ้าเอาจริงมันสู้พวกไอ้ดาบใหม่ๆยากว่ะแล้วที่มัน rework ใหม่อย่าง Gravity Cane หรือว่าแบบ ไอ้ดาบคู่หรือว่า Dragon Hidden หรือว่าแบบ ไอ้ Shark Anchor แม่งสู้ยากว่ะ นะครับแต่ถ้าเกิดแบบเอาไปแบบว่า เล่น PVP แบบกับดาบอื่นเออผมว่ามันพอได้นะ แต่ถ้าแบบเอาไปเล่นจริงอ่ะ เล่นยากนะครับแล้วบวกกับว่า อันเนี้ยมันเป็น enchant ที่โดน nerf damage ไปค่อนข้างเยอะเนี่ยว่าทุกคนดูดิเนี่ยยังไม่ตายนะผมตีพี่เจมส์เนี่ยแล้วพี่เจมส์ฆ่าหัวมาลินแค่700,000น่ะ ไม่ตายทุกคนดูดินะครับคือบอกว่ามันเบาไปเยอะนะครับเบาไปเยอะมาก ก็ประมาณนี้แหละนะครับนะถ้าเกิดใครจะเล่น Rengoku ก็แนะนำอย่าได้ไอ enchant อันนี้นะครับแล้วนี่อะไรของมึงอ่ะเฮ้ยเป็นอะไรอะไรฮะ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  บาร์กี้นะฮะอะไร นี่ไงอะไรล่ะโอเคก็เดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับแล้ววันนี้บ๊ายบายครับผม